พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ พันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่หนึ่งเวียงพร้าว เลขที่สองศูนย์หกหมู่หนึ่งตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ พระคำนำชีวิต โดยจะนำเสนอบทความหนุนใจและข้อคิดจากหนังสือพลังประจำวัน วันนี้เสนอเรื่อง การทุ่มเทและพันธสัญญา สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ รายการบทภาวนาธรรมพระคำนำชีวิต กลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยครับ คุณผู้ฟังครับพระคริสตธรรมคัมภีร์หรือพระคัมภีร์ไบเบิลที่เราใช้กันในปัจจุบันนี้นะครับ เราเชื่อและมั่นใจว่าเป็นพระดำรัสของพระเจ้าเป็นพระวาจาที่พระเจ้าได้ทรงดลใจให้ผู้คนกว่า สี่สิบ คนใช้เวลากว่า หนึ่งพันห้าร้อย ปีในการบันทึกในการเรียบเรียงในการเขียนพระคำของพระเจ้าขึ้นมากว่าที่จะมารวบรวมกันเป็นรูปเล่มที่เราได้อ่านกันที่เป็นระบบที่เป็นที่ยอมรับกันทุกวันนี้ก็ถือได้ว่ามีประวัติศาสตร์อันยาวนานซึ่งเราทั้งหลายมีความเชื่อศรัทธาว่าพระคริสตธรรมคัมภีร์นี้เป็นการจดบันทึกพระคำของพระเจ้าพระวาทะ พระดำรัสของพระเจ้าเอาไว้เราทั้งหลายเชื่อมั่นว่านี่คือฤทธิเดชไม่ใช่เป็นแค่ตัวหนังสือไม่ใช่เป็นแค่หนังสือธรรมดาแต่เป็นพระคำของพระเจ้าที่ทุกครั้งเมื่อเราอ่านเมื่อเราศึกษาพระคำของพระเจ้าก็จะสำแดงฤทธิเดชเปลี่ยนแปลงชีวิตของเรา ตรัสกับเรากล่าวเหตุการณ์ต่างๆมาถึงเราที่เราสามารถที่จะรับการเปลี่ยนแปลงชีวิตถ้าเราตอบสนองต่อพระคำของพระเจ้านะครับดังนั้นจึงไม่แปลกที่คริสเตียนต่างก็ให้ความสำคัญ ให้ความใส่ใจในการแสวงหาทุกวิถีทางที่จะสะสมพระดำรัสของพระเจ้าเข้าสู่ชีวิตของตนทั้งจากการอ่านการฟังการภาวนาการศึกษาเรียนรู้ทุกทางนะครับ ดังนั้นจึงถือว่าเป็นการดีด้วยที่รายการของเราก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่จะเป็นเครื่องมือที่จะเสริมสร้างความเชื่อให้กับคุณผู้ฟังที่จะอำนวยความสะดวกให้กับคุณผู้ฟังที่จะฟังพระวจนะธรรมของพระเจ้า พร้อมกับได้เรียนรู้ข้อคิดมุมมองต่างๆในการอ่านพระคำของพระเจ้าในแต่ละบทแต่ละตอนประยุกต์ใช้ให้เป็นบทเรียนสำหรับชีวิตของพวกเราทั้งหลายในปัจจุบันนี้นะครับ คุณผู้ฟังครับในพระคำของพระเจ้าที่เป็นบทเรียนที่เราได้ศึกษาร่วมกันในรายการของเราช่วงนี้นะครับเราก็เน้นในการศึกษา วิถีชีวิตของคนอิสราเอลหรือทาสชาวฮิบรูที่อยู่ในอียิปต์นั้นผู้ที่พระเจ้านำเขาออกมาจากอียิปต์จากแดนทาสเพื่อที่จะมานมัสการพระเจ้าซึ่งกระบวนการนมัสการพระเจ้านั้นเป็นการนมัสการที่เราทั้งหลายก็ได้ศึกษาไปตอนหนึ่งนะครับว่าไม่ใช่เป็นการนมัสการที่เพียงแค่ร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าคุกเข่าลงอธิษฐานภาวนาฟังใคร่ครวญพระบัญญัติของพระเจ้าเท่านั้นแต่การนมัสการพระเจ้าที่พระองค์ได้มอบหมายได้สั่งสอนให้คนอิสราเอลได้รู้นั้นก็คือเขาจะต้องปรนนิบัติรับใช้พระเจ้าโดยการเอาใจใส่ดูแลผู้คนที่ขัดสนทั้งลูกกำพร้าหญิงม่ายและทาสที่อยู่ท่ามกลางพวกเขาเอาใจใส่คนอ่อนแอคนที่ด้อยกว่าในชีวิตทุกๆทางซึ่งเป็นการสำแดงความเมตตาความกรุณาความเอ็นดูที่พวกเขาจะต้องมีต่อผู้คนเหล่านั้นนั่นเป็นประการหนึ่งที่ถือว่าเป็นการนมัสการเป็นเครื่องบูชาที่พระเจ้าทรงพอพระทัยสำหรับคนอิสราเอลที่จะกระทำต่อพระเจ้าก็คือนมัสการที่เป็นการรับใช้พระเจ้าในการดูแลเอาใจใส่คนอื่นนะครับและนอกจากนี้พระเจ้าก็ได้วางแผนมีกฎหมายข้อกำหนดกฎเกณฑ์หลายอย่างที่ให้พวกเขาได้ปฏิบัติได้กระทำกันนะครับก็เป็นข้อกฎหมายเกี่ยวกับการอยู่ร่วมกันการที่จะไม่เอารัดเอาเปรียบกันการที่พวกเขาจะต้องมีความยุติธรรมและมีความเป็นธรรมในการพิจารณาความผิดในการลงโทษต่างๆถ้าผู้ที่ทำผิดนั้นทำผิดโดยเจตนาก็จะได้รับโทษหนักตามสิ่งที่เขาได้กระทำลงไปแต่ถ้ามีการทำความผิดโดยไม่ได้เจตนาก็จะมีการพิจารณาตามเหตุการณ์เป็นเรื่องๆไปนะครับและนอกจากนี้พระเจ้าก็ได้กำหนดกฎเกณฑ์ประการสำคัญที่สุดนั้นก็คือการนมัสการพระเจ้าที่จะต้องปรนนิบัติพระเจ้าพระยาเวห์แต่เพียงพระองค์เดียวผู้ที่เกี่ยวข้องกับรูปเคารพเกี่ยวข้องกับการนมัสการพระอื่นๆใดจะต้องรับโทษถึงตายนะครับอย่างเช่นคนที่เป็นแม่มดก็ดีหรือคนที่ร่วมประเวณีกับสัตว์ผู้ที่ถวายบูชานมัสการปรนนิบัติพระอื่นนั้นก็จะต้องถูกปรับโทษถึงตาย และนอกจากนี้นะครับกฎบัญญัติในการที่พระเจ้ากำหนดที่รุนแรงอีกประการหนึ่งก็คือถ้าพวกเขาข่มเหงหญิงม่ายข่มเหงลูกกำพร้าหรือข่มเหงคนต่างด้าวนั้น ด้วยวิธีใดก็ตามถ้าคนเหล่านั้นร้องทุกข์ต่อพระเจ้าพระเจ้าจะฟังคำร้องทุกข์ของคนเหล่านั้นและพระเจ้าจะทรงพระพิโรธพวกเขาอย่างรุนแรงและพระเจ้าบอกว่าพระองค์จะประหารคนเหล่านั้นด้วยดาบ และภรรยาของเขาก็จะต้องเป็นม่ายและบุตรของเขาก็จะเป็นกำพร้าซึ่งแน่นอนครับผมเชื่อว่าพระเจ้าไม่ได้ตั้งกฎเกณฑ์เหล่านี้มาเพื่อที่จะต้องการทำร้ายหรือต้องการทำลายต้องการสังหารพวกเขาแต่พระเจ้ากำลังบอกว่าเรื่องเหล่านี้มันเป็นเรื่องที่จำเป็นต้องใส่ใจจะต้องให้ความสำคัญเป็นที่สุดคือเรื่องของการนมัสการพระเจ้าแต่เพียงผู้เดียวและเรื่องของการเอาใจใส่ผู้คนที่เล็กน้อยโดยไม่เอาเปรียบโดยไม่ทำร้ายพวกเขานั่นเองครับ คุณผู้ฟังครับเมื่อพระเจ้าได้ทรงประทานพระบัญญัติประทานพันธสัญญาต่างๆข้อกำหนดต่างๆให้กับคนอิสราเอลแล้วนะครับหลายๆบทหลายๆตอนหลายๆข้อโดยผ่านโมเสสประกาศกับประชากรของพระเจ้าวันนี้เราจะมาดูนะครับว่าพระเจ้าไม่ได้ประทานให้กับพวกเขาแล้วก็เลยผ่านไปแต่พระเจ้ากำหนดให้มีพิธีการในการที่จะรับพระสัญญาของพระเจ้านั่นหมายความว่าการที่พระเจ้าประทานคำสัญญาพันธสัญญาให้กับพวกเขาก็จะต้องมีการทำข้อตกลงและก็จะเป็นพิธีการที่ผู้ให้คำมั่นสัญญากับผู้ที่รับคำมั่นสัญญาก็จะทำพิธีทำข้อตกลงร่วมกันนะครับวันนี้พระวจนะธรรมของพระเจ้าเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็จะนำมาเป็นบทเรียนที่เราจะศึกษาด้วยกันครับผมจะนำมาอ่านให้คุณผู้ฟังฟังนะครับจากพระธรรมอพยพในบทที่ ยี่สิบสี่ เราจะเรียนรู้ด้วยกันตั้งแต่ข้อหนึ่งไปจนถึงข้อที่สิบแปดทั้งบทเลยนะครับ พระธรรมอพยพบทที่ ยี่สิบสี่ ข้อหนึ่งถึงข้อที่สิบแปด มีเนื้อความดังต่อไปนี้ครับ พระองค์ตรัสกับโมเสสว่า เจ้ากับอาโรนนาดับและอาบีฮูกับพวกผู้ใหญ่เจ็ดสิบคนของอิสราเอล จงขึ้นมาเฝ้าพระเจ้า แล้วนมัสการอยู่แต่ไกล ให้เฉพาะโมเสสผู้เดียวเข้ามาใกล้พระเจ้า ส่วนคนอื่นๆอย่าให้เข้ามาใกล้ และอย่าให้ประชาชนขึ้นมากับโมเสสเลย โมเสสจึงนำพระวจนะของพระเจ้าและกฎหมายทั้งสิ้นมาชี้แจงให้ประชาชนทราบ ประชาชนทั้งปวงก็ตอบเป็นเสียงเดียวกันว่า พระวจนะทั้งหมดซึ่งพระเจ้าตรัสไว้นั้น พวกเราจะกระทำตาม โมเสสจึงจารึกพระวจนะของพระเจ้าไว้ทุกคำ แล้วตื่นขึ้นแต่เช้า จัดแจงสร้างแท่นบูชาขึ้นที่เชิงภูเขา ปักเสาหินขึ้นสิบสองก้อน ตามจำนวนเผ่าทั้งสิบสองของอิสราเอล ท่านใช้ให้คนหนุ่มๆชนชาติอิสราเอลถวายเครื่องเผาบูชาและถวายโคเป็นเครื่องสันติบูชาแด่พระเจ้า โมเสสเก็บเลือดโคครึ่งหนึ่งไว้ในชาม อีกครึ่งหนึ่งประพรมที่แท่นบูชานั้น ท่านถือหนังสือพันธสัญญาอ่านให้ประชาชนฟัง พวกเขากล่าวว่า สิ่งที่พระเจ้าตรัสไว้นั้น พวกเราจะกระทำตามและเราจะเชื่อฟัง โมเสสก็เอาเลือดพรมประชาชนและกล่าวว่า นี่เป็นเลือดแห่งพันธสัญญา ซึ่งพระเจ้ากระทำกับเจ้าตามพระวจนะเหล่านี้ ครั้งนั้นโมเสสกับอาโรน นาดับและอาบีฮู และพวกผู้ใหญ่เจ็ดสิบคนของอิสราเอลขึ้นไปอีก เขาทั้งหลายได้เห็นพระเจ้าแห่งอิสราเอล และพื้นที่รองพระบาทเป็นดุจแก้วไพฑูรย์สุกใสเหมือนท้องฟ้าทีเดียว พระองค์มิได้ลงโทษบรรดาหัวหน้าชนชาติอิสราเอล เขาทั้งหลายได้เห็นพระเจ้าและได้กินและดื่ม พระเจ้าตรัสกับโมเสสว่า ขึ้นมาหาเราบนภูเขา แล้วคอยอยู่ที่นั่น เราจะให้แผ่นศิลาอันมีข้อพระธรรมและข้อบัญญัติซึ่งเราจารึกไว้เพื่อเก็บไว้สอนเขา โมเสสจึงลุกขึ้นพร้อมกับโยชูวาผู้รับใช้ โมเสสขึ้นไปบนภูเขาของพระเจ้า และกล่าวแก่พวกผู้ใหญ่เหล่านั้นว่า คอยเราอยู่ที่นี่ จนกว่าเราจะกลับมาหาพวกท่านอีก อาโรนและเฮออยู่กับพวกท่าน ใครมีเรื่องราวอะไรก็จงมาหาท่านทั้งสองนี้เถิด แล้วโมเสสขึ้นไปบนภูเขา เมฆก็คลุมภูเขาไว้ พระสิริของพระเจ้ามาอยู่บนภูเขาซีนาย เมฆนั้นปกคลุมภูเขาอยู่หกวัน ครั้นวันที่เจ็ด พระองค์ทรงเรียกโมเสสจากหมู่เมฆ พระสิริของพระเจ้าปรากฏแก่ตาชนชาติอิสราเอลเหมือนเปลวไฟไหม้อยู่บนยอดภูเขา โมเสสเข้าไปในหมู่เมฆนั้นและขึ้นไปบนภูเขา โมเสสอยู่บนภูเขานั้นสี่สิบวันสี่สิบคืน คุณผู้ฟังครับจากพระวจนะธรรมของพระเจ้าที่เราได้อ่านผ่านไปวันนี้นะครับถือได้ว่าเป็นเหตุการณ์เป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นตาตื่นใจและมีสิ่งที่มหัศจรรย์เกิดขึ้นที่นั่นพระสิริของพระเจ้าปรากฏขึ้นเปลวเพลิงที่ลุกอยู่ที่บนภูเขาศักดิ์สิทธิ์นั้นเป็นสิ่งที่น่าเกรงขามน่ายำเกรงสำหรับคนของพระเจ้าเหล่านั้นแน่นอน เหตุการณ์เป็นเช่นนี้เพราะว่า พระผู้ช่วยให้รอดแห่งสากลโลกพระองค์ได้ทรงมอบพันธสัญญาของพระเจ้าให้กับประชากรของพระองค์เพื่อที่จะได้มีความสัมพันธ์ที่แนบแน่นสนิทสนมกันมากยิ่งขึ้น สนิทสนมกับพระองค์มากยิ่งขึ้นโดยพระดำรัสสั่งของพระองค์ที่ปรากฏในพระธรรมอพยพบทที่ยี่สิบสี่ในข้อที่หนึ่งนั้นเป็นพระดำรัสสั่งว่าจงเข้ามาใกล้ ความหมายก็คือว่า ใกล้พระเจ้ามากพอที่จะมองเห็นพระองค์ได้และใกล้มากจนถึงขนาดที่จะสามารถร่วมรับประทานอาหารมื้อมิตรภาพด้วยกันได้ คุณผู้ฟังครับในช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นเช่นนี้ ไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจเลยที่ชาวอิสราเอลเหล่านั้นจะสามารถยืนยันอย่างมั่นใจถึงความสัตย์ซื่อที่พวกเขามีต่อพระเจ้าได้อย่างหมดหัวใจ ที่เขายืนยันว่าทุกสิ่งที่พระเจ้ากล่าวไว้ทุกสิ่งที่พระเจ้าตรัสไว้นั้นพวกเราจะกระทำตามและเราจะเชื่อฟัง แต่ถึงอย่างไรก็ตามคุณผู้ฟังครับเราทราบว่าหลังจากเหตุการณ์เหล่านี้ไม่นานที่เขาได้ปฏิญาณกับพระเจ้าที่จะเชื่อฟังพระเจ้านั้นพวกเขาก็ล้มลงทำผิดพลาดผิดพระสัญญาที่ให้ไว้กับพระเจ้า ลืมและปฏิเสธความเชื่อที่เขามีกับพระเจ้าในวันนี้หมดสิ้น แน่นอนครับไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดถ้าเรามองดูแล้วเราก็อาจจะตำหนิพวกเขาอาจจะมองว่าพวกเขาเป็นคนที่ใจไม่เข้มแข็งมีความเชื่อไม่เข้มแข็งจิตใจโลเลเราอาจจะว่าแบบนี้ก็ได้แต่เราต้องไม่ลืมว่าเราทั้งหลาย หลายๆครั้งเราก็มีลักษณะไม่แตกต่างกับคนอิสราเอลเลยนะครับเราเองก็อาจจะเคยปฏิญาณและกล่าวคำมั่นสัญญามากมายเฉพาะพระพักตร์ของพระเจ้าในช่วงเวลาที่วิญญาณจิตของเรากำลังเติบโตกำลังเต็มล้นไปด้วยการเจิมของพระเจ้ามีความเข้มแข็งในความเชื่อแต่ว่าพอเวลาผันผ่านไป เมื่อเรากำลังเผชิญปัญหาหลายครั้งเรามีความรู้สึกว่าพระเจ้าอยู่ห่างไกลจากเราเหลือเกิน คำมั่นสัญญาเหล่านั้นก็ค่อยๆเลือนหายไปจากชีวิตของเราจากความทรงจำของเราแล้วเราก็ดำเนินชีวิตตามความคิดความอ่านตามที่เราเห็นว่าเหมาะสมโดยไม่ใส่ใจว่าเราเคยปฏิญาณที่จะไม่กระทำแบบนั้นเฉพาะพระพักตร์ของพระเจ้า คุณผู้ฟังครับเป็นการดีสำหรับคนอิสราเอลและสำหรับพวกเราที่เราจะมีสัมพันธภาพมีพันธสัญญาที่ดีร่วมกันที่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับความสัตย์ซื่อความจริงใจของมนุษย์แต่ขึ้นอยู่กับความน่าเชื่อถือและความสัตย์ซื่อในพันธสัญญาขององค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นหลัก พระเจ้าได้ทรงให้คำมั่นสัญญากับประชากรของพระองค์ด้วยพันธสัญญาซึ่งจะดำรงคงอยู่ตลอดไป ไม่มีวันถูกเพิกถอน เปลี่ยนแปลง และพันธสัญญานี้จะถูกประทับตราไว้ด้วยพระโลหิตไว้ด้วยเลือดที่เป็นเลือดหรือโลหิตแห่งพันธสัญญา ดังนั้นเราจึงควรที่จะสำนึกและจดจำไว้ว่าเมื่อใดก็ตามที่เราเกิดดำเนินชีวิตผิดพลาดและ ไม่ปฏิบัติตามคำมั่นสัญญาที่เราปฏิญาณไว้ในพันธสัญญาของพระเจ้านั้น เวลานั้นไม่ใช่เวลาที่เราจะไปเจรจาต่อรองเพื่อขอเปลี่ยนแปลงเนื้อหาในพันธสัญญาแต่เป็นเวลาที่เราจะต้องยอมรับพันธสัญญาของพระเจ้าที่ดำรงอยู่ตลอดมาไม่เปลี่ยนแปลงซึ่งเราจะต้องกลับไปหาพระเจ้าขอรับการอภัยในความบกพร่องในความบาปความผิดของเรานั้นโดยพึ่งพิงอาศัยผ่านทางพระโลหิตของพระเยซูเราจึงจะกระทำแบบนั้นได้ครับ คุณผู้ฟังครับเพื่อเป็นการสรุปพระคำของพระเจ้าในวันนี้นะครับผมจะขอนำพระธรรมของพระเจ้าจากพระธรรมฮีบรูบทที่สิบข้อที่สิบเก้าเป็นต้นไปมาอ่านให้คุณผู้ฟังฟังซึ่งมีใจความว่า เพราะฉะนั้นพี่น้องทั้งหลาย เมื่อเรามีใจกล้าที่จะเข้าไปในสถานศักดิ์สิทธิ์โดยพระโลหิตของพระเยซูตามทางใหม่และเป็นทางที่มีชีวิตซึ่งพระองค์ทรงเปิดให้เราผ่านเข้าไปทางม่านนั้นคือทางพระกายของพระองค์ และเมื่อเรามีปุโรหิตใหญ่เหนือหมู่คนของพระเจ้าแล้ว ก็ให้เราเข้าไปใกล้ด้วยใจจริง ด้วยความไว้ใจเต็มที่มีใจที่ได้รับการทรงประพรมให้พ้นจากมโนธรรมที่ไม่ดีและมีกายที่ล้างชำระด้วยน้ำสะอาด ขอให้เรายังคงยึดมั่นในความหวังที่ประกาศรับไว้นั้นโดยไม่หวั่นไหว เพราะว่าพระองค์ผู้ประทานพระสัญญานั้นทรงซื่อสัตย์ คุณผู้ฟังครับขอให้ข้อคิดจากพระวจนะธรรมของพระเจ้าในวันนี้เป็นพรและเป็นความหวังสำหรับเราทุกคนที่ล้มลงที่ผิดพลาดในการดำเนินชีวิตที่จะมีโอกาสกลับตั้งตัวใหม่ได้โดยพึ่งพิงการช่วยเหลือจากพระวิญญาณบริสุทธิ์จากองค์พระเยซูคริสต์นะครับ เอาละครับคุณผู้ฟังครับมาถึงช่วงนี้ผมจะขอนำรายการจากลาคุณผู้ฟังไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับไว้กลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อไป ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่าน สวัสดีครับ
จิตฉันวันคืนครวญคิดคะนึง ชีวิตฉันยอมถูกตรึงไว้รวมกับพระคริสต์นั้นสาย ฉันเองได้ตายชีวิตไม่มีต่อไป แต่พระคริสต์ได้ มีชีวิตในร่างฉัน โอ้ฉันดำเนินชีวิตสัมพันธ์ ด้วยรักเธอทูลศรัทธาในพระบุตรของพระเจ้านั้น พระยอมสละชีวิตพระองค์เพื่อฉัน จิตฉันรักมั่น พระองค์มิมีเปลี่ยนไป โอ้ฉันรู้ว่าเป็นอยู่อย่างที่เห็นนี่นาด้วยพระคุณเปี่ยมล้นหรือไทย ใต้ร่มพระคุณฉันพบสันติสุขใจ พระคุณที่พระมอบไป มีไรประโยชน์เลยนา ร่างกายวิญญาณเป็นของพระองค์ พระคริสต์ทรงนำมุ่งตรงมันข้าสู่หลักชัยเบื้องฟ้า ฉันคอยวันคืนคอยพระคริสต์ทรงกลับมาดังพระสัญญา ฉันคอยด้วยใจมั่นคง โอ้ฉันรู้ว่าเป็นอยู่อย่างที่เห็น นี่นาด้วยพระคุณเปี่ยมล้นฤทัย ใต้ร่มพระคุณฉันพบสันติสุขใจ พระคุณที่พระมอบไว้ มีไรประโยชน์เลยนา ร่างกายวิญญาณเป็นของพระองค์ พระคริสต์ทรงนำมุ่งตรงมันเข้าสู่หลักชัยเบื้องฟ้า ฉันคอยวันคืนคอยพระคริสต์ทรงกลับมาดังพระสัญญา ฉันคอยด้วยใจมั่นคง